สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนนะคะจาก Skincare Delivery เหมือนเดิม ฝน Great Sunday ปกติเอาเป็นว่าถ้าคนที่ติดตาม channel พี่ฝนอยู่จะรู้ว่าพี่ฝนเนี่ยค่อนข้าง love แล้วก็ in love กับการดูแลตัวเองมากๆ อายุย่าง สี่สิบ แล้วอะค่ะ จะให้ทำยังไงล่ะคะ เนี่ยมันก็ต้องช่วยเหลือดูแลตัวเองเยอะๆนี่แหละค่ะ ปกติคนจะรู้ว่าเราชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เผอิญเราได้รู้จักตัวอาหารเสริมใหม่ๆ แล้วก็เราทดลอง แล้วพอเราทดลองแล้วเราคิดว่าดีเราก็เลยอยากแชร์ให้ฟัง ตัวนี้ค่ะ ตัว Javava นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Javava มันมันดียังไงเหรอ พี่ฝนถึงได้สนใจ เออ มันเป็นหนึ่งในแบบรวมสารอาหารทั้ง แปด อย่างขึ้นไป แต่อยากเกริ่นขึ้นมาก่อนว่า Javava เนี่ยเขาผลิตโดยบริษัท Jubilant นะคะ ซึ่ง Jubilant เนี่ยปกติเขาจะนำเข้าของเข้าแบบเซ็นทรัลเดอะมอลล์นำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นค้าขายกับคนญี่ปุ่นมานานทำให้เขาเริ่มสังเกตว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยแก่ช้านอกจากแก่ช้าเนี่ยยังดูมีสุขภาพดีแล้วก็ผิวค่อนข้างขาวกระจ่างใสด้วย เขาก็เลยหาความลับอันนั้นค่ะว่าด้วยเหตุไฉนทำไมคุณถึงได้ดูดีอย่างนี้ แล้วดูแก่ช้าอายุยืนกันเหลือเกินแต่ละคน ทั้งที่แบบแดดอะไรอากาศอะไรเขาก็คล้ายบ้านเราเนาะเผลอๆหน้าหนาวเขาเนี่ยโหดร้ายกว่าบ้านเราอีกซึ่งทำร้ายผิวเรามากกว่าอีก ทีนี้นะคะ ถามบอกว่าตัวเนี้ย ตอนที่ได้มาเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยห่อมาแบบเหมือนแบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยอะ มีการแบบ หีบห่อแบบแพ็คออกมาก่อนอะไรเงี้ยพี่ฝนจะตัดให้ดู คือพอตัดออกมาแล้วเนี่ย ซึ่งก็ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกล่องแบบนี้ เจวาว่า ตัวเนี้ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นสารอาหารที่ตัวส่วนผสมที่เขาใช้เนี่ยเป็นออร์แกนิก เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีการทดลองในสัตว์ด้วยค่ะ แถมโรงงานยังได้ จี เอ็ม พี เสร็จแล้วพี่ฝนอยากบอกว่าตัวเนี้ยวิธีทานเนี่ย ทานก็ง่าย รสก็อร่อย ก็เลยอยากแนะ ทานง่ายทานไง คือปกติเนี่ย นี่ มีซองอย่างนี้นะ เขาจะเป็นซองนี้ข้างใน เสร็จแล้วเราก็หากรรไกรมาตัด เหตุผลที่แนะให้กรรไกรตัด เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันก็จะเป็นผงขาวละเอียด ตัดซองออกมาเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นผงสีขาวข้างใน แล้วก็กรอกใต้ลิ้นค่ะ แล้วก็อม ทีนี้ตอนอมก็จะพูดลำบากนิดนึงนะคะ หลังจากพอกินแล้วเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันละลายช้า ปกติมันควรจะละลายภายในสิบวิ แต่ถ้าช้ากว่านั้นไม่ต้องกังวล ใช้วิธีขยับลิ้นค่ะ กระดกลิ้น สองสาม ทีน้ำลายมันจะออกมานิดนึง แล้วมันจะละลายได้ดีขึ้น ตัวนี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่อยากให้เอาไปใช้กันค่ะ กรณีถ้ากินแล้วรู้สึกว่าละลายยาก รสชาติอร่อยมากชุ่มชื่นได้รสแบบส้มยูสุแบบเต็มๆเลยอะ อร่อยอะช่วงแรกคนที่ทานพี่ฝนแนะนำว่าทานเช้าก่อนเช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทานวันละซองไปได้จะเลือกเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะสิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยเรารู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้นนอกจากรูขุมขนกระชับขึ้นตอนเช้าตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นไม่เพลียแล้วก็ความชุ่มชื่นจากที่ปกติกินวิตามินตลอดเราต้องเว้นวิตามินระยะหนึ่งแล้วถึงมาลอง test ตัวนี้นะคะผิวยังชุ่มชื่นอยู่ยังค่อนข้างดีอยู่แล้วก็ไม่เหี่ยวไปกว่าเดิมค่ะแล้วก็ไม่คล้ำไปกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวดีๆที่เราอยากให้คนรู้จักอยากให้คนได้ทานซึ่งพอเราได้ทานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ย เราบอกเลยราคามันไม่มันมันไม่ได้ถูกนะแต่ว่าสิ่งที่ดีๆอ่ะของดีราคาถูกหายากมากค่ะอาจจะมีนะแต่ยังไม่ค่อยเจออ่ะตัวเนี้ยถึงดีแต่พี่ฝนพูดคำว่า ถ้าหากว่าเรากินแล้วไม่ได้ผลสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยเรียกว่าแพงค่ะแต่ถ้าหากราคาค่อนข้างมีราคานิดนึงแต่ทานเข้าไปแล้วมันได้ผลกับร่างกายเนี่ยพี่ฝนว่ามันถูกนะแล้วมันคุ้มกับการลงทุนค่ะ ตัวเนี้ยได้สัญลักษณ์ออร์แกนิกแปลว่าเขาต้องผ่านการตรวจมาแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะเป็นที่ที่ไม่มีอันตรายไม่ได้ใช้สารพวกเคมีต่างๆในการ ปลูกพืชหรืออะไรก็ตามแล้วก็โรงงานได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเจวาว่าเนี่ยคุ้มที่จะลองค่ะแล้วลองแล้วคุณจะติดใจเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ฝนบอกเลย หลักๆเลยที่มันช่วยลดเลือนริ้วรอยผิวเด้งเต่งตึงชุ่มชื่นแล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสปรับริ้วรอยผิวด่างดำแล้วก็ลดการอักเสบของผิวจากการที่โดนแดดด้วยค่ะแล้วนี่ก็คือเหตุผลดีๆที่ว่าทำไมเราถึงควรเลือกเจวาว่านะคะเสร็จแล้วถ้าเกิดสนใจว่าหาซื้อได้ที่ไหนพี่ฝนจะมีช่องวิ่งอยู่กับหน้าสุดท้ายนะคะที่จะบอกว่าหาซื้อได้ที่ไหนแล้วมีคำถามอะไรถามพี่ฝนได้เสมอนะคะยินดีตอบค่ะเย้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ